สวัสดีนะคะเพื่อนๆแม่หมอหายไปหลายวันเลยเนาะ สามถึงห้า วันได้มั้ง จะบอกว่าที่ผ่านมาในสามวันที่แล้วแม่หมอโดนแฮ็ก Facebook ด้วยอะค่ะ ก็เลยกลับไปนั่งแก้พยายามแก้แบบ พยายามเอาคนที่แฮ็กออกจากเฟซเราให้ได้อะนะ เพราะเขาจะยึดเพจแม่หมอไง เขาอยากได้เพจที่เราสร้างเอาไว้อะนะคะ คนนี้ ก่อนที่แม่หมอจะมาทำ random ให้เพื่อนๆเนี่ยแม่หมออยากจะแจ้งข่าวนิดนึงเนาะสำหรับคนที่รักและศรัทธาในองค์พระศิวะมหาเทพนะคะ สิบแปด กุมภานี้ค่ะ จะเป็นวันมหาศิวราตรีของปีนี้นะคะ องค์พระศิวะมหาเทพ น่าจะรู้จักกันเนาะเดี๋ยวแม่หมอ อ่าพระศิวะ แป๊บนึงนะคะ กล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรเนาะอ่ะ พระศิวะอันนี้ธนศิวายะธนะธนศิวะเป็นปางที่ร่ำรวยประทานเงินทองให้แก่สาวกที่ศรัทธาองค์ท่านน่ะนะคะ ที่แม่หมอมาพูดในวันนี้เพราะว่าเผื่อใครเนาะที่ที่รักและศรัทธาองค์พระศิวะมหาเทพเนี่ยเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง ให้บูชาท่านไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บอ่ะเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างน่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือท่านทำลายสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเราทำลายอุปสรรคในชีวิตทำลายศัตรูในการที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองได้อะนะคะ เอ่อคนไม่ดีคนคิดร้ายคนจ้องแทงข้างหลัง ท่านจะเป็นผู้ที่ขจัดออกไปและใครที่ไม่ดีก็จะ ถ้าใครบูชาองค์พระศิวะมหาเทพท่านก็จะขจัดให้ซึ่งสิ่งที่ไม่ดีพวกนี้คนที่คิดร้ายกับเราจะออกจากชีวิตเรานะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีคนที่ดีที่พระเจ้าเลือกจัดสรรให้แก่เราอะค่ะ แม่หมอเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาองค์พระศิวะมหาเทพมาหลายปีแล้วอะนะคะ ท่านก็ประทานให้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะตามที่เรา ตั้งใจตามที่เราศรัทธาแล้วเชื่อมั่นพระองค์อะค่ะนะคะแล้วก็ ท่านก็ชอบคนที่นั่งสมาธิท่านก็ชอบคนที่ ทำบุญช่วยเหลือผู้คนน่ะนะคะแล้วก็สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ เดี๋ยวแม่หมอจะมาดูซิว่า random วันเนี้ย จะขึ้นเรื่องอะไรแม่หมอยังไม่มีหัวข้อเลยนะเดี๋ยว stop แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองสับไพ่แล้วก็ดูว่าพลังงาน random เนี้ยจะตรงกับใครบ้างอะนะคะ ค่ะแล้ววันนี้แม่หมอใส่เสื้อสีแดงเนาะเขาบอกว่าวันนี้ถ้าใครใส่เสื้อสีแดงแล้วจะโชคดีนะ <laughs> แม่หมอก็เลยใส่คราวนี้แม่หมอลองเช็คพลังงานไพ่ว่า random มันเนี้ยในวันเนี้ยต้องการจะบอกต้องการจะพูดอะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาแล้วพลังงาน random เนี้ยดึงคุณเข้ามานะพอพูดถึงพระศิวะมหาเทพ เกี่ยวกับการทำลายล้างไพ่ก็ขึ้นออกมาเป็นลักษณะที่เข้มข้นมากเลยเดี๋ยวแม่หมาแม่แม่หมา ค่ะเมื่อกี้แม่หมาตลอดเลย <laughs> แม่หมอนะคะคราวนี้พลังงาน random ในวันนี้พอพูดถึงองค์พระศิวะมหาเทพอะ พลังงาน random ค่อนข้างเขาเรียกอะไรเข้มข้นมากเลยในเรื่องของการโดนกระทำให้เจ็บปวด แม่หมอเปิดไพ่มาแม่หมอตกใจนะเพราะว่าท่านกำลังจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนที่แวะเวียนหรือว่าพลังงานดึงเข้ามาอะเนาะสำหรับคนที่ทุกข์ใจไม่ว่าจะเรื่องราวโดนอะไรก็ตามโดนหักหลังโดนคดีความเพราะมีเจ็ดดาบ จะขึ้นลงขึ้นศาลโดนคดีความโดนใส่ร้ายป้ายสีเป็นแพะรับบาปหรือว่า ถ้าในเรื่องของการงานอาจจะโดนใส่ความโดนพูดนินทาว่าร้ายหรือว่าบางครั้งเราไม่ผิดแต่ว่าโดนกระทำให้ผิดก็ได้นะหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะอึดอัดใจบางคนโดนไล่ออกจากงานบางคน เดินหันหลังต้องโดดเดี่ยวอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนกับว่าไม่มีใครเข้าใจเราอะค่ะแล้วก็บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันเหมือนเป็นวิบากกรรมทั้งหมดเลยที่ไพ่ขึ้นมาในวันนี้นะคะสำหรับคนที่ดึงเข้ามาว่าที่ผ่านมาคุณกำลังเจออะไรกันมาบ้างหนักหนาสาหัสบางคนเจอมาประมาณแปดเดือนบางคน สามสี่ เดือนอย่างต่ำหรือบางคนเป็นปีแล้วนะคะเป็นพลังงานของความเครียดความกดดันบางคนหางานก็ไม่ได้งานบางคนตกงานบางคนการเงินเนี่ย ไม่มีสภาพคล่องหรือถ้าจะไม่มีใช้เลยต้องประหยัดและอดออมมากๆแล้วมันเป็นผลมาจากวิบากกรรมต่างเก่าๆเพราะเราชาวพุทธเนาะเราก็ต้องเชื่อในเรื่องของผลแห่งกรรมหรือว่าการกระทำในอดีตเพราะ The Hanged Man เกิดขึ้น The Hanged Man ปกติมันจะอย่างนี้ใช่ไหมหมายถึงคนห้อยหัวไม่รู้จะทำยังไงชีวิตไม่มีทางออกเลยเจอเหตุการณ์แย่ๆรุมเร้าหรือบางคนอาจจะเจอในเรื่องของ คนที่ทำไม่ดีถ้าในเรื่องของความรักคือการดึงบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตทำให้ไม่มีความสุขแต่ถ้าในเรื่องของการงานแล้วก็อาชีพบางคนก็คือไม่มีช่องทางทำมาหากินหรือว่า ตกงานหรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบโดนโกงเงินโดนหักหลังโดนไม่จ่ายค่านั่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับ เรื่องที่ไม่ดีทั้งหมดของทุกคนที่เจออยู่ถ้าทุกคนเชื่อในพลังแห่งดวงดาวนะคะหรือพลังแห่งจักรวาลหรือว่าพลังงานโหราศาสตร์ไทยซึ่งแม่หมอเรียนโหราศาสตร์ไทยมานะคะวันนี้ ถ้าทุกคนเชื่อนะ มันเป็นเกี่ยวกับพลังงานของดวงรวมทั้งหมดเพราะว่าแม่หมอบอกก่อนว่า เจ็ดปีมานี้ มฤตยูเร็งพระมฤตยูอะค่ะเล็งดวงชะตาของเมืองทั้งหมดของประเทศทั้งหมดของ โลกทั้งหมดหรืออะไรก็ได้ ทำให้มีผลต่อทุกๆราศีอะค่ะ ในการที่วิบากเก่าๆ วิบากตั้งแต่ที่เราสิ่งที่เราเคยทำไว้ก็ดี ในชาตินี้ก็ดี หรือว่า ถ้าเชื่อของเรื่องของชาติที่แล้วอะไรเงี้ย มันก็คือกลับมาหมดเลย เมื่อกี้แม่หมอพูดถึงเรื่องอะไร รักซ้อน เอ่อ เรื่อง การโดนหักหลัง การโดนโกงเนาะ ถ้าใครเจอมาแล้วทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงต้องเจอบางทีมันเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของการชดใช้แล้วกัน เพราะว่า ปี ปีที่แล้วพระเสาร์ท่านก็มาเล็งดวงชะตา เนาะ แล้วก็หลายๆอย่างที่ ที่ ที่ ที่กำลังเกิดขึ้น อันนี้มันปลีกย่อยนะ แต่ละราศีก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวแล้วกัน แม่หมอก็จะพยายามพูดแบบรวมๆแล้วกันนะคะ เพราะว่า บางราศีก็เริ่มดีขึ้นแล้ว บางราศีก็รอ รอ รออีกแป๊บหนึ่งให้อดทนนะนะ เพราะว่าที่เมื่อกี้พูดว่า The Hangman กลับหัวใช่ไหม ไม่รู้จะหาทางออกยังไง แต่แม่หมอเปิดไพ่มาเป็น The Hangman เอ้ย หัวตั้ง หัวตั้ง หัวตั้งแล้ว หมายความว่าพวกคุณจะเริ่มหลุดพ้น วิบากกรรมที่เราชดใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะเริ่มมีทางสว่างและมีทางออกแล้ว เพราะว่าทุกคนทำอะไรไว้เราต้องได้รับผลแบบนั้นเนาะไม่ มัน มัน มันคือเป็นช่วงที่ดึงเอาวิบากเก่าๆมานะคะ แล้วคราวนี้ สิ่งที่กำลังอยากจะบอกก็คือว่า หลังจากที่ดวงดาวเนี่ยนะ ประมาณเดือน ตอนนี้ท่านก็ทยอยขับเคลื่อนและทยอยย้ายและ โดยเฉพาะดวง ดวงดาวที่เป็นลักษณะของ บาปพระเคราะห์นะคะ ก็ ค่อยๆย้ายไม่ว่าจะเป็นพระเสาร์ พระเสาร์เองก็เตรียมตัวย้ายประมาณเดือนมีนาเนี่ยย้าย แล้วก็ พระฤตยูก็จะย้ายใกล้แล้ว แล้วก็พระพฤหัสก็จะย้ายไปในตำแหน่งที่ดีนะคะ ทำให้ส่งเสริมให้ ทุกๆราศีนะคะ เริ่มจะดีขึ้น แม่หมอเชื่อว่าเกือบทุกราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเริ่มดีขึ้น ในเรื่องในทุกๆด้านน่ะ เพราะแม่หมอว่ามันมันค่อยๆคลายอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ไพ่ The Wheel of Fortune กับ The World ขึ้นมา ซึ่งสอดคล้องกับโหราศาสตร์เหมือนกันว่าทุกคนจะอดทนอีกนิดนะ ประมาณเนี่ยอีกอีกสองอีกสองสามเดือนข้างหน้า หรือว่าเดือนเดือนมีนาแม่หมอตีว่าเดือนมีนาเนี่ย ทุกคนจะกลับมามีชีวิตที่ที่สดใส ถ้าใครที่ตกงานคุณจะให้คุณอย่าเพิ่งท้อคุณสมัครเลย คุณสมัครตั้งแต่เดือนกุมภาเลยก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้แม่หมอเห็นเลขสองก็คือเดือนกุมภาคุณรีบสมัครงาน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับโอกาสนั้นๆน่ะนะคะ ถ้าใครว่างอยู่ ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตฉันยังไม่ดีขึ้นนู่นนี่นั่น คุณลองสวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินก็ได้ แต่ถ้าใครแบบอยากไปปฏิบัติธรรมที่วัดบวชเนกขัมมะปฏิบัติแบบถือศีลแปดแม่หมอเห็นด้วยนะ ไปปฏิบัติแล้วบางคนถ้าเกิดว่าเออเราแค่ไปสวดมนต์ทำสมาธิที่วัดแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาก็ได้ พยายามทำในสิ่งที่เป็นเกิดบุญเกิดกุศลนั่นนะคะ เดี๋ยวดวงเราจะเปลี่ยนละ เพราะจะส่งให้พระเสาร์ใกล้ย้ายแล้วนะคะ คราวนี้ใครก็ตามที่เงินทองไม่ค่อยไม่ค่อยพอใช้ นะพอหลังจากเดือนมีนาทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะเห็นหนึ่งเหรียญไหมกำลังจะดีขึ้นแล้วนะให้ทุกคนอดทนนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเกือบค่ะสำหรับเรื่องของหัวใจเรื่องของรักซ้อนอะไรเงี้ยถ้าคนไหนที่ไม่ใช่คู่ของเราอะนะคะมันจะต้องจบเนาะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะแต่มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เข้ามาดูใน random นี้อะนะคะเพราะนั้นแต่ถ้าคนที่เป็นคู่กันจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากมีนาผ่านพ้นไปทุกคนจะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันอีกครั้งมือที่สามก็จะห่างหายออกไปคือจะทำอะไรครอบครัวพวกคุณไม่ได้ถ้าคุณเป็นคู่ที่แท้กันนะนะคุณก็จะกลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคเนาะวันนี้แล้วคนนี้ถ้าใครนะรักและศรัทธาองค์พระศิวะนะคะคุณขอพรท่านเลยนะท่านจะประทานพรอันวิเศษให้แก่คุณแน่นอนในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้พระศิวะท่านจะรับฟังในสิ่งที่เราร้องขอท่านการกระทำที่โดนทำร้ายหรือคนที่ทำร้ายเราทำไม่ดีเนี่ยท่านจะช่วยจัดการให้เราผ่านพ้นไปได้แล้วคุณจะมีความสำเร็จรออยู่เชื่อแม่หมอนะคะโอเคนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ